รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีจัดโครงการต้นแบบคนลพบุรีสังคมคุณภาพประกอบการลพบุรีร่วมใจให้โอกาสผู้พลั้งผิดให้มีอาชีพมีรายได้รุ่นที่สี่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการ ต้นแบบคนลพบุรีสังคมคุณภาพกิจกรรมผู้ประกอบการลพบุรีร่วมใจให้โอกาสผู้พลั้งผิดให้มีอาชีพมีรายได้รุ่นที่สี่โดยมีนางละอองทิพย์ปนัสสาโกผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆวิทยากรและผู้คุมประพฤติความคุมประพฤติในความดูแลของสำนักงานควบคุมความประพฤติเข้าร่วมกิจกรรมสืบเนื่องจากสถานที่ผ่านมามีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหลายพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีส่งผลให้มีผู้กระทำความผิดในคดียาเสพติดเป็นจำนวนมากและส่วนหนึ่งกลายเป็นผู้ไม่มีอาชีพเนื่องจากขาดการยอมรับจากสังคมและคนในสังคมและผู้ประกอบการจึงนับเป็นความสูญเสียทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมและส่งผลต่อเนื่องไปยังปัญหาอื่นๆเช่นปัญหาครอบครัวปัญหาอาชญากรรมต่างๆจึงเป็นสิ่งที่ต้องตระหนักและร่วมมือกันทุกภาคส่วนและภาคเอกชนประกอบกับจังหวัดลพบุรีได้จัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมจังหวัดลพบุรีตามมติของคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะกรรมการดังกล่าวมีมติให้จัดตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขฟื้นฟูติดตามแก้ไขช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้กระทำความผิดในชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาผู้กระทำความผิดในชุมชนให้มีอาชีพมีรายได้และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีปกติสุข ซึ่งกิจกรรมผู้ประกอบการลพบุรีร่วมใจให้โอกาสผู้พลั้งผิดได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดลพบุรีที่ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าวจึงนำไปสู่ความร่วมมือในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด ให้กลับมาคืนสู่สังคมโดยให้โอกาสผู้ถูกควบคุมประพฤติและเด็ก ทั้งเด็กและเยาวชนที่ก้าวพลาดไม่มีอาชีพและให้หวนกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกสำหรับการจัดโครงการต้นแบบคนลพบุรีสังคมคุณภาพในครั้งนี้เป็นรุ่นที่สี่รุ่นสุดท้ายณสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีมีกิจกรรมประกอบไปด้วยในช่วงเช้ามีการเสวนาในหัวข้อสร้างโอกาสประสานความร่วมมือเพื่ออนาคตที่มั่นคงโดยวิทยากรจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดลพบุรี จัดหางานจังหวัดลพบุรีสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลพบุรีวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดลพบุรีและในช่วงบ่ายเป็นการเสวนาในหัวข้อผู้ประกอบการร่วมใจ ให้โอกาสผู้พลั้งผิดวิทยากรโดยสถานประกอบการเอกชนสี่แห่งในจังหวัดลพบุรีได้แก่บริษัท เอ็น เอ็ม บี มินิเวไทยจำกัดบริษัทสหความจำกัดกลุ่มบริษัทอินโดรามาลพบุรีและสถาบันออกแบบทรงผม บิ๊กแฮร์มาให้ความรู้และแนะนำทางการออกไปประกอบอาชีพผู้พ้นโทษให้มีอาชีพมีรายได้และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขยั่งยืนต่อไป